ไหนครับ เรียบร้อยครับผม นี่ ไว้เลยครับ โอ้ โอเคเลยครับผม แล้วครับ โอ้ ใส มาแล้วครับท่านผู้ชมเอา โอ้ บิ๊กบิ๊กครับท่านผู้ชม ลูกแก โอ้โห เป่าได้ กิน คืน นี่ครับผม นี่ครับยอดครับผมผาชักสวยครับบอกมือครับ
หว่านแหจากเอ่อ
โอ้ย ท่านผู้ชมดูครับ อืมนั่นยังออกมาไม่หยุดเลยครับ โอ้ นะครับผมครึ่งถังแล้วครับ ว้าว เออ ว้าว นี่ครับผลงานนี่ครับ ครึ่งกะละมังครับผม สวัสดีครับผมมาพบกับ AMP STUDIO อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็พา ท่านผู้ชมมายิงปลา อ่าเป็นหมายเก่านะครับหมายที่ อ่ามีลุงเขามากางมองนะครับ รู้สึกว่าจะกางมองทุกวันเลยครับผม ตอนนี้ก็ปลาหายหมดเลยครับไม่มีเลย ยังไม่มีปลาลอยนะครับ อ่าวันนี้ก็มีเวลาครึ่งวันนะครับผม ตอนเช้าก็ ไปส่งเมียไปทำงานนะครับเพราะว่าวันนี้เมียมีโอนะครับมี โอ ที โอ ที พิเศษวันหยุดนะครับผม ทีนี้ผมก็เลย มีเวลานอกเหนือจากที่เหลือก็ เลยมาหาปลานะครับ ว่าเลิกงาน จะไปหาลูกกันนะครับ จะไปหาแม่ยายนะครับผม เลยจะมาหาปลาไปฝากแม่ยายกันนะครับผม วันนี้เป็นภารกิจ หาปลาไปฝากแม่ยายนะครับ คอยชมกันดูว่าแม่ยายผมจะได้กินปลาหรือว่าจะได้กินน้ำพริก นะครับผม คอยลุ้นคอยติดตามไปพร้อมๆกันครับผมว่าวันนี้จะได้ปลาหรือเปล่านะครับ ปลาล่องน้ำขุ่น ยิงลำบากนะครับ ตัวก็สวยๆอยู่ครับ หลายตัว ลองยิงดูนะครับ ไม่โดนนะครับ นี่ครับมันขึ้นอยู่ชายผักบุ้งนะฮะ แต่ขึ้นไม่สูงนะครับ นู่นนะ ลองยิงดูครับ ตัวนี้น่าจะโดนครับ ดึงครับจะขาดแล้วครับ ดึงมันติดสว่านแล้วก็ดึงนะครับทำให้สายมันบาดเนื้อปลานะครับ โอเค หลุดมาแล้วครับ ติดเถาวัลย์นะ นี่นะครับผม ปลาไซส์สวยนะครับ ประมาณครึ่งโล รุ่นนี้ครับมีเยอะครับ ปลาเหมือนไม่ฉลาดครับ มันล่องกันเร็วแล้วก็ อยู่ลึกนะครับ ไม่ยายผมได้กินปลาแล้วครับผม <laughs> นู่นครับท่านผู้ชม ฝูงใหญ่เราอยู่ทางนู่นครับ นี่ครับมาแล้วมาแล้ว หันข้างให้ มีกล้ายิงครับหันข้างให้ โดนครับ นี่นะครับ ไสสวยครับผม อุ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ โอ้โห ลอยแบบนิ่งๆเลยครับท่านผู้ชม ผมยิงผิดเฉยเลยอ่ะ โอ้ อยู่นู่นครับลอย ฝูงหนึ่ง ประมาณสิบแปดเมตรครับเกือบยี่สิบเมตร นู่นนะ ไม่นิ่งนะไม่นิ่งครับ วนวนไปวนมาอยู่ฝั่งนู้นนะ อุ้ยฝูงใหญ่นู่นนะ นู่นใต้ร่มไม้ฝูงใหญ่ เยอะยี่สิบกว่าตัว น่าจะรู้แหละมันไม่ยอมมา ครับผมก็หมดเวลาแล้วนะครับกับทริป หาปลาไปฝากแม่ยายนะครับผม ระหว่างที่อัดคลิปยิงปลาอยู่นั้นก็เกิดเหตุการณ์ ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ โทรศัพท์เกิดกระเด็นลงน้ำนะครับ เกิดจากผมใส่สายสองเส้นยิงปลานะครับ ทำให้แรง สะบัดแรงเหวี่ยง แรงกระแทกนั้นสูงนะครับ ทำให้ตัวล็อกโทรศัพท์จากตรงนี้นะครับ จากสกรูที่ผมขันไว้นะครับ กระเด็นออก ตกลงน้ำไปทั้งที่จับโทรศัพท์และโทรศัพท์นะครับ ตกไปประมาณสิบนาทีนะครับผมก็ลงไปงม เอาขึ้นมาปรากฏว่าโทรศัพท์ไม่ดับนะครับ ยังใช้งานได้ปกติผมเลย สลัดน้ำออก เพราะว่าน้ำมันเข้าโทรศัพท์นะครับ แล้วผมก็ปิดเครื่องแล้วเอาไว้ในรถ หลังจากนั้น ปลาก็ลอยดีครับ ยิงไปเรื่อยๆทั้งหลุดทั้งขาดทั้งโดนทั้งผิดสารพัด มีช็อตสวยๆ เยอะแยะมากมายแต่ผมไม่ได้อัดคลิปครับ วันนี้ผมมีปลาไปฝากแม่ยายด้วยครับ มาดูปลากันนะครับว่าผมจะได้สักเท่าไหร่ วันนี้ยิงหลุดยิงขาดเยอะนะครับ นี่ครับผมปลา ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณห้าตัวครับ ปลาไซส์สวยนะครับ ตอนนี้ก็ รอรับแฟนอยู่นะครับแฟนเลิกงานบ่ายสามวันนี้แฟนมี โอ ที วันหยุดนะครับ ส่วนผมก็ไม่มีนะครับตอนเช้ามาส่งแฟนแล้วก็ไปยิงปลารอ ถึงเวลาก็มารับแฟนนะครับ ไปบ้านแม่ยาย ก็เลยคิดว่าไปยิงปลาไปฝากแม่ยายดีกว่าครับผม วันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ แม่ยายผมไม่ได้กินน้ำพริกแล้วครับผม เดี๋ยวรอไปชมผลงานที่บ้านแม่ยายนะครับ นี่นะครับ
ไปเที่ยวข้าวโพดตรงนี้ นะ เที่ยวไหน